สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเป็นเจ้าของร้านฟาสต์ฟู้ดกัน อันดับแรกเขาบอกให้เราตั้งชื่อร้าน ชื่อน้ำซุป อ่ะ น้ำ S O U P น้ำซุป Z ด้วย อ้าว ร้านฟาสต์ฟู้ดแต่ชื่อน้ำซุป โอเค ในร้านอาจจะมีน้ำซุปให้ซดแหละ เขาบอกให้เราเดินไปที่คอมพิวเตอร์ โอเค เปิดปุ๊บ เขาให้เราสั่ง เอ่อ ขนมปัง กระดาษห่อ แล้วก็ อันนี้ เนื้อ ซื้อเลย ปึ๊บ โอ้ มีรถมาส่งด้วยทุกคน Express นะ นี่มัน Thunder Express หรือเปล่า อ่ะ แล้วก็ เดินออกไปเก็บเข้ามา ปึ๊บ โอ้ หยิบอย่างนี้ แล้วก็วางตรงนี้ ตามที่เขาบอก โอเค แล้วไงต่อ เปิดกล่อง อ่ะ เปิดกล่อง เปิดร้านเลยเหรอ ขอ ขอ ขอเปิดกล่องนี้ก่อนได้ไหม อ่ะ เปิดร้านก็ได้ โอเคทุกคน ร้านวันแรกเรา โอ้โห ทำไมโต๊ะมันเปื้อนขนาดนี้ อุ๊ย ลูกค้าหรือเปล่า สวัสดีครับคุณลูกค้า เชิญในร้านก่อนเลยครับ วันนี้เปิดร้านวันแรกนะครับ กินฟรีอะ รับออเดอร์ โอเค วางนี้ แล้วไง ต้องการขนมปัง อ่ะ หยิบอันนึงวาง แล้วก็เนื้ออันหนึ่ง เฮ้ย เด้งอะไรเนี่ย โอเค แล้วขนมปัง เอ่อ ใส่ไงอ่ะ ต้องใช้กี่อันอะ วางงี้เหรอ เดี๋ยวรอเนื้อเราสุกก่อน กลับด้านเนื้อ นี่คือลูกค้าคนแรก บริการเต็มที่ด้วยใจ ปึ๊บ แล้วก็วางได้ไหม อ้าว ทุกคน ต้องขนมปังย่างเหรอ แล้ววางไงอะ เอโล อ้าว แย่แล้วทุกคน เราวางไม่เป็น เขาบอกให้เราหยิบกระดาษหนึ่งแผ่น ใช่ไหม แล้วก็วางตรงนี้ อ๋อ ขนมปังวางบนกระดาษ โอ้ ก็ว่าอยู่วางไง เอาเนื้อใส่ไป แล้วก็ปิด ฟืบ ได้แล้วครับคุณลูกค้า ต้องเดินไปเสิร์ฟด้วย มีจ้างไหม จ้าง จ้างลูกน้องได้ไหม จ้างคนเสิร์ฟอ่ะ อู้ ทานให้อร่อยนะครับ รสชาติเป็นไงบ้าง ราคา ห้าจุดสี่สี่ เหรียญ เอ่อ โอ้ เทคตัง เรียบร้อย โอ้ สวัสดีครับคุณลูกค้า เอาละ แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น เอ่อ อ๋อ เราต้องวางกระดาษก่อน แล้วหยิบไปไว้ตรงนี้ไหม จะได้ง่ายๆ ขออนุญาตย้าย จะได้ง่ายๆ อ่ะ เอาเนื้อลงไปย่าง ย่างสองชิ้นเลย สามชิ้นเลย ทำเผื่อไว้เลย มีเมนูเดียวทั้งร้าน อ่ะ ถูกยัง ปึ๊บ พลิกกลับด้าน ทำเผื่อไว้เลย โอเค แล้วก็ ปิด โอ้โฮ ทำคนเดียวนี่แบบว่าวุ่นวายจริงๆนะ อ้าว ไม่ <chuckles> ทำไมไม่มาด้วย อันนี้ โอเค ขอโทษทีครับลูกค้า พอดีเป็นมือใหม่ครับ นี่ ปิดเลย รอใส่จาน อันนี้อีกอันหนึ่ง ปิด ปึ๊บ อู้ ขอบคุณมากครับคุณลูกค้า กินไวจัง ตอนนี้มีเงิน สามร้อยหกสิบ แล้ว ลูกค้าคนถัดไปมาแล้ว สวัสดีครับคุณลูกค้า สวัสดีครับ นี่ บริการฉับไว เสร็จแล้วครับคุณลูกค้า ไวมาก มีทิปไหมครับ ไวขนาดนี้ต้องมีทิปสักเล็กน้อยแล้วนะ เอาจริงอะ กระโดดเข้าตรงนี้เลย ร้านอะไรเนี่ย ลงอีกแผ่นหนึ่ง เก็บตังค์ ลูกค้าคนใหม่เข้ามาหรือยัง นี่เลย บริการฉับไว ไว้ใจ NamsoupZ รีสอร์ท ปึ๊บ ปึ๊บ ปิด ปิด นี่ พร้อมเสิร์ฟ แต่ขนมปังมันเกะกะ ขนมปังวางข้างล่างได้ อ๋อ นี่วางข้างล่างได้ โอเค ขนมปังเกะกะ วางทำเพิ่มไว้อีกอันดีกว่า เดี๋ยวนั่งรอก่อนครับคุณลูกค้า นี่ ได้แล้วครับ นี่ไง พอเราจัดของแบบว่า เป็นที่เป็นทางแล้วมันก็จะสะดวกขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราแบบว่า เราต้องเพิ่มเก้าอี้อีกอันหนึ่งไหม ต้องซื้อเก้าอี้เพิ่มอีกสักอันหนึ่ง ดูซิเก้าอี้ราคาเท่าไหร่ ซื้อได้หรือยัง เก้าอี้ ตรงไหนวะ ทุกคน เก้าอี้ซื้อตรงไหนอะ นี่หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ แย่แล้ว เก้าอี้ อ๋อ นี่ไงเฟอร์นิเจอร์ เก้าอี้ตัวเท่าไหร่ สามสิบเก้า ซื้อเลย เราต้องขยายที่นั่งให้ลูกค้า แล้วก็โต๊ะ เจ็ดสิบเก้า เก้าอี้อีกตัวหนึ่ง รวมหมดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เหรียญ เอาเก้าอี้มาสองตัว โอเค ซื้อเรียบร้อย ลูกค้ายังไม่มาเหรอ ร้านเปิดอยู่นี่ มาแล้ว เปิดกล่อง เก้าอี้ เออ แล้วหมุนยังไง โอเค นี่หมุนได้แล้ว แล้วร้านเราใหญ่ขึ้นแล้วดิ ประเด็นน่ะ จะทำทันไหมเนี่ย ว่าแต่ทำไมไม่มีลูกค้าเข้าเลย เราทำของไปเยอะมาก ทำไมลูกค้าไม่เข้าเลย เอ สวัสดีครับ ร้านเปิดใหม่ครับ เชิญด้านในก่อนนะครับ ไม่มีลูกค้าเข้าเลยทุกคน ไม่เป็นไร ทำไว้รอ สักวันหนึ่งจะมีลูกค้าเข้ามาเอง ผมเชื่ออย่างนั้น เอ๊ะ มันดึกแล้วอะ สงสัย น่าต้องปิดแล้วหรือเปล่า แล้วปิดตรงไหน โอ้ นี่ไงหมดวันแล้ว เงินเราบวกมา สองร้อย เหรียญแล้วทุกคน ขายไปกี่ชิ้นเองเนี่ย น่าจะเป็นเงินโบนัสที่ได้ตอนแรกนะทุกคน นี่วันที่สองแล้ว เปิดร้าน ปึ๊บ เอา อันนี้เปิด โอเค เชิญเลยครับคุณลูกค้า อ้าว คุณลูกค้าเดิน เดิน อะ ทาง ทางเข้าร้านอยู่ฝั่งนู้นครับคุณลูกค้า แล้วอย่างนี้เราเสียลูกค้าไหมเนี่ย อ่ะ ลองปิดก่อน เปิด รับออเดอร์ นี่เลย อุ้ย ลูกค้าเข้าไวมาก อ่ะ สั่งออเดอร์แบบปลอดภัยมาก สั่งจากนอกกระจก ปึ๊บ เชิญนั่งครับ แต่ว่าไม่อยากจะบอกนะว่านี่คือเบอร์เกอร์ค้างคืน เมื่อวานเราเหลืออยู่อันหนึ่ง เฮ้ย ของเราจะหมดแล้ว เราต้องสั่งของแล้วทุกคน ขออนุญาตสั่งของ แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า ขออนุญาตสั่งของนะครับ เชิญนั่งรอก่อนเนาะ ผมไปทำไม่ทันทุกคน เรามีลูกมือช่วยสักคนหนึ่งจะดีมาก ขอสั่งของก่อน ต้องสั่งหมูเพิ่ม กระดาษ ขนมปัง โอเค สั่ง ปึ๊บ เออ อันนี้ได้แล้ว วาง ตรงนี้ ปึ๊บ รับออเดอร์ครับ นี่ ได้แล้วครับ ไวมาก นี้ วางนี้ก่อน นี่ วางตรงนี้ กินเสร็จแล้วเหรอ เก็บเงิน อันนี้เนื้อ เราควรเอาเนื้อลงไปเลย สัก สี่ชิ้น กระดาษวางเตรียม สี่ชิ้น เดี๋ยวเราต้องไปรับออเดอร์ทุกคน ให้ลูกค้ารอนานไม่ได้ รับออเดอร์ครับ วาง รับออเดอร์ นี่ไง โอ้โห ทำไม่ทัน ถ้าใครดูอยู่แล้วแบบว่ามึนตาก็ขออภัยด้วยนะ มันแบบลูกค้าเยอะมาก อย่างว่าแหละ คุณภาพดีก็เงี้ย อุ๊ย ทำไวมาก แบบเสิร์ฟทีเดียวสองจานเลยได้ไหม ถือสองมืออะ ได้แล้วครับคุณลูกค้า แต่ว่าลูกค้ามาแค่โต๊ะเดียวนะ อีกโต๊ะหนึ่งยังไม่มีใครเข้าเลย ร้านเราของสะอาดไม่มีค้างคืนแน่นอนครับ ไม่เชื่อดูจากตรงนี้ที่กองไว้ได้ แต่แบบระยะไกล ปึ๊บ เออ ปึ๊บ เรียบร้อย เออ ร้านเรามีสี่ที่นั่งนะครับคุณลูกค้า ยังไม่เต็มนะ สามารถเข้ามาได้นะ นี่เก็บตังค์ เก็บตังค์ โอ้โห ร้านเราเจริญรุ่งเรือง มีอะไรให้ซื้ออีกอ่ะ ขอดูก่อน อืม อันนี้ของตกแต่งร้านเหรอ เฟอร์นิเจอร์ มีโซฟาด้วย โซฟาไว้นั่งรอหรือเปล่า โอ้ มีไฟด้วย เพิ่ม เพิ่มความหรูหราให้ร้านเรา นี่ซื้อเลยไฟ โอ้ ลูกค้าตัวเบ้อเลย เออ ขออนุญาต วาง ปึ๊บ เออ อึ๊บ แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า อ่ะ อันนี้ให้กัน ปึ๊บ คนนั้นยืนหน้าร้านทำไม จะขโมยของเราหรือเปล่า โอ้โอ้วางไม่ได้ เก็บอันนี้ ปึ๊บ โอ้โห ทุกคนดู เป็นไง ร้านเรา สุดยอด แสงสว่างมาก อุ๊ย เนื้อเราหมดแล้ว เราต้องสั่งเพิ่ม อุ๊ย เขาต้องการชีสด้วย มึงนะ เราต้องซื้อชีสก่อน เริ่มยากแล้วทุกคน เริ่มมีชีสเข้ามาแล้ว อันเนี้ยขนมปังก็จะหมด โอเค ชีส รอแป๊บนึงนะครับ คุณลูกค้า ชีสกำลังมาส่งครับ ชีสอยู่ไหน เอาชีสไปก่อนเลย อ้าว อยู่ไหนอะ ฮัลโหล ชีสอยู่ไหน อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อ่า โอเค นะ อันนี้ให้คุณลูกค้าคนนี้ก่อน ของลูกค้าแบบว่ามีชีสต้องรอนานนิดนึงนะครับ เออ วางนี่ วางนี่ ยังไม่ได้พลิก โอ้ วุ่นวาย จริงๆ สุกเร็วๆสิ ไปอีกอันนึง ไปเลย ลูกค้ามาเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ ได้แล้วครับคุณลูกค้า เอาวางไม่ได้อีก โอ้โห ขออนุญาตวางกับพื้น <laughs> เอาเลยครับ คุณลูกค้าได้แล้วครับ อ่ะ รับออเดอร์ครับ ทุกคนชีสมาอีกแล้ว ครับ ต้องย่างไว้เยอะเลย ไม่งั้นไม่ทัน สุกแล้ว ปึ๊บ ชีส โอ้ย ไม่ทันละ ไม่ทันละ โอเค วาง ปึ๊บ สวัสดีครับ คือแบบว่ามีใครอาสามาช่วยผมไหม ฉันอยากลาออก ฉันทำไม่ทัน ลูกค้าเยอะมาก ฉันเหนื่อย ฉันท้อ เออ มาช่วยทำเหรอ สวัสดีครับ คุณหน้าแดง มาช่วยผมทำเหรอครับ คุณลูกค้าครับ ร้านยังเปิดอยู่นะครับ เชิญด้านในก่อนได้เลย อุ๊ย แล้วเราทอดไปซะเยอะเลย แฮมเบอร์เกอร์เรายังขายไม่ออกเลย ไม่มีใครมาอีกแล้วเหรอ สักคน ขอสักคน วันนี้ไม่น่ามีคนมาแล้วล่ะ ขออนุญาตปิดร้าน ปิดร้านได้ยัง โอ้ วันที่สองจบแล้ว เราขายไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะทุกคน เลเวลเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ตอนนี้เราเลเวลสองแล้ว แล้วคนนั้นมาทำไม ปิดร้านแล้ว ปิดแล้ว ร้านปิดอยู่ เห็นไหม ด้านขวามือ เออ ขอโทษด้วยนะคุณลูกค้า คือพอดีปล่อยเซ้งร้านต่อไปแล้วนะ เราจะไม่ทำกิจการต่อแล้ว เพราะรู้สึกว่าทำคนเดียวไม่ทัน โอเคครับทุกคน สำหรับการเปิดร้านฟาสต์ฟู้ดของ NamsoupZ ก็มีไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครอยากให้เล่นอีก อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย